สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนอยู่กับข่อยช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยคือเก่าจ้ามีชื่อเรื่องว่าด้วยรักและหักหลังในตอนที่ 11 เรื่องราวเฮาก็มายาวกันต่อค่ะพี่น้องตอนนี้อยู่ในงานปาร์ตี้ค่ะ งานปาร์ตี้ที่ตอนที่แพรกับปานบ่ทันละตาย ในตอนนี้นะพีทเองก็มาหาแพรค่ะ เอิ้นแพรกลับเมือเฮือนซันเดแต่แพรเองก็บ่อยากกลับค่ะ บอกว่าถ้ากลับนี่แม่สิตบสิตีอีก ไอพีทก็เลยบอกว่าให้แพรน่ะไปนอนนำอยู่ห้องก็ได้ แต่ตอนนั้นน่ะแพรเองก็เลยบอกว่าบ่ยอมกลับสิปาร์ตี้กันก่อน โดยที่ปานค่ะกำลังสินั่งดูดยาอยู่ แพรเองก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยอยากสิลองเบิ่งซันเดก็เลยบอกว่าให้ปานน่ะสอนแน่ แล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันค่ะ ตอนนี้วันวันเองก็คิดหาวิธีให้มีนกับพีทนี่ละเลิกกันค่ะ ก็เลยตัดสินใจโทรหาแม่แพรทันทีเว้าเรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นให้แม่แพรฟัง แล้วที่นี่ตัววันวันเองก็เลยเลี้ยวเบิ่งกล้องวงจรปิดค่ะ พอแต่เห็นพยาบาลกำลังฉีดยาให้วินเท่านั้นน่ะเราก็ฟ้าวแล่นกลับขึ้นมาเบิ่งค่ะ บานที่นี่ก็เลยถามว่า อันเจ้าฉีดยาหยังให้น้องข่อย ซึ่งตอนนั้นแม่วันวันเองก็เขามาขัดขาไว้พอดีค่ะ ซึ่งตัววันวันเองก็บอกว่าอันข่อยอยากสิเปลี่ยนทั้งโรงพยาบาล เปลี่ยนทั้งหมอ เปลี่ยนทั้งพยาบาล ซึ่งตอนนั้นแม่วันวันเองก็บ่รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนอีหยังค่ะ บานที่นี่เราก็เลยบอกว่าอย่าสิเฮ็ดจังซั่นตอนนี้วินน่ะเราจักสิฟื้นหรือบ่ฟื้นจักสิเศร้าหรือบ่เศร้า ซึ่งแม่วันวันเองก็บอกว่าให้ทำใจซะน้องอาจสิบ่ฟื้นหรือบ่ดีขึ้นก็ได้ บานที่นี่ตัววันวันเองก็ไปถามหมู่คนหูจักพี่น้อง ว่ายานี่มันเป็นยาหยังซึ่งตัวหมู่เองก็บอกว่าอันยานี่นะมันอาจสิเป็นยาสลบหรือว่ายาผ่อนคลายมันก็เป็นได้หลายยาแหละเฮาบ่ฮู้จักตัวยาบันที่นี่ตัววันวันเองก็พยายามสิหาตัวยาพี่น้องพอแต่มาเปิดเบิ่งก็มาพ้อสมุดบัญชีของวินค่ะ เปิดเบิ่งก็มีการถอนเงินออกจากสมุดบัญชีนั่นล่ะตัววันวันเองก็คิดได้ที่นี่ กูอยากเอาหมอนนี่ฆ่าแม่กูให้มันตายซะ เล่าก็เลยจัดการไปหาทนายค่ะที่นี่เพื่อสิเพิกถอนแม่ออกจากเป็นผู้อนุบาลนี่แหละพี่น้อง ซึ่งตัววันวันเองก็มีเอกสารทั้งเบิดค่ะ เอกสารนั้นก็ได้มาจากวีนั่นแหละซึ่งทนายเองก็บอกว่าเพิกถอนผู้อนุบาลนี้ได้เลยเพราะเจ้ามีหลักฐาน แล้วเจ้าอ่ะก็สามารถเป็นผู้อนุบาลของวินได้เลย โดยเอกสารทั้งเบิดนะวีเป็นคนหามาให้ค่ะ แลกเปลี่ยนกับเอกสารสิ่งที่เมสิฟ้องพี่น้องบอกว่าให้เฮาอ่ะเอามาเปลี่ยนกันซะ พอแต่วียางออกมาจากห้องเท่านั้นค่ะพร้อมเอกสารก็ยางมาพ้อกับเมพอดีค่ะ โตเมเองก็มาถามวันๆว่า เอ้าเมื่อใดอ่ะสิให้ทนายสิไปหาทนายมาให้สิได้ฟ้องเดี๋ยวคดีมันสิเบิดอายุ ซึ่งวันๆก็ทำทรงแบบอันบ่อยากอันนั้นปานใดบ่อยากฟ้องบ่อยากหยังเดี๋ยวกูสิจัดการให้แล้วก็ฟ้าวยางหนีค่ะ ในส่วนของมีนกับพีทค่ะ ตอนนี้ก็นั่งกินข้าวกัน ในตอนนั้นผู้สาวก็โทรมาหาบักหลายพีทเองก็บ่รับสายค่ะพร้อมกับบอกทันทีเพื่อสิให้โตมีนนั้นเชื่อใจค่ะ พอแต่เลิกงานมาโตมีนเองก็มาหาพีทอยู่คอนโดนั่นล่ะแต่คีย์การ์ดมันกลับใส่บ่ได้ค่ะ บ้านที่นี่เราก็ไปถามพนักงานพอแต่พนักงานมาค่ะแม่พีทเองก็มาคัดไว้คือกัน แล้วก็รู้ว่าวันๆเป็นคนไปบอกแม่พีทค่ะพี่น้องแม่พีทเองก็ด่าทันทีว่ามึงเป็นคนฆ่าแพรซึ่งตอนนั้นพีทเองก็เข้ามาหาพอดีค่ะซึ่งโตแม่เองก็ด่าว่ามึงน่ะหนาสิว่าเงินจากลูกกูซึ่งประวัติครอบครัวมึงก็บ่ได้ดีปานใดพ่อมึงก็ได้ติดคุกส่วนแม่มึงก็แต่งงานใหม่แม่เองก็บอกว่ามึงเอาเงินไปแล้วมึงแทนที่สิเลิกกับลูกชายกูเด้มึงน่ะสิมาแย่งพีทกับแพรไปบ่ได้ โตพีทเองก็มาถามกับมีนค่ะว่ามันเกิดอีหยังขึ้นโตมีนก็ยอมรับทันทีว่ารับเงินน่ะมาจากแม่อีหลีเพราะตอนนั้นเมษาน้องของเราป่วยเราก็เลยบ่มีทางเลือกต้องมารับเงินโตมีนเองก็เลยบอกว่านี่ข่อยเฮ็ดจังได๋บ่ได้ข่อยบ่มีทางเลือกพีทเองก็เลยบอกว่าบ่มีทางเลือกแทนที่เจ้าสิบอกข่อยเด้เป็นหยังเจ้าคือเฮ็ดจังซี่เจ้าน่ะนะเฮ็ดให้ข่อยซังคักที่เจ้ารับเงินมาตอนนั้นน่ะเจ้ากลับไปซะก่อนสิข่อยน่ะสิซังเจ้าหลายกว่านี้ ในส่วนของสลัดกับหมวดเติมตอนนี้ก็ล่ำกันจนสอดเสาพี่น้องหมวดเติมเองก็สิออกไปเหตุการณ์เหตุงานเด้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมื้อแลงข่อยสิกลับมาเด้อพร้อมหอมแก้มสลัดค่ะบ้านที่นี่สลัดเองแล้วก็นอนต่อโตหมวดเติมเองแล้วยางออกมาค่ะกับพอพาสปอร์ตที่ตกลงนั่นล่ะเรากำลังสิเปิดเบิงพี่น้องสลัดเองก็เขามากอดทันทีพร้อมกับออยหมวดเติมค่ะเรียบร้อยจัดกันอีกเรียบร้อยค่ะพี่น้องล่ำกันซะบ้านที่นี่สลัดเองก็มากินข้าวกับหมวดเติมเด้แต่พอมาฮอดก็เห็นมีนอยู่ร้านพอดีซึ่งสลัดเองก็ขอกลับไปเป็นหมู่ค่ะซึ่งทั้งสองเองก็เป็นหมู่กันละพี่น้อง สลัดเองก็ส่วนมีนว่าเฮาไปเที่ยวนำกันในมื้อหน้าเด้อข่อยก็ขึ้นฮอดหลังจากที่แยกย้ายกันพี่น้องบ้านที่นี่ในตัวนนท์เองเนี่ยก็หาเงินเด้หาเงินจังได๋ก็บ่ได้สมัครงานไสก็บ่ได้ค่ะบ้านที่นี่เราก็เลยมาหาหมู่เหล้านำกันนั่นล่ะพี่น้องเราก็เลยบอกว่าเนี่ยกูเปิดแผนธุรกิจไปให้มึงแล้วมึงเบิ่งละไป 2-3 มื้อแล้วมึงเบิ่งของกูละไปหมู่เองก็เลยบอกว่าอันมึงก็บ่มีความรู้บ่มีประสบการณ์เนาะกูจักสิว่าจังใดมึงน่ะมีเงินมึงก็เอาเงินมาลงนำกูมึงบ่ต้องไปวางแผนหยังดอกซึ่งตัวหมู่เองก็บ่รับแผนธุรกิจค่ะพร้อมบอกว่าโอ๊ยถ้าบ่มีครอบครัวมึงน่ะมึงก็เฮ็ดหยังบ่ได้คือเก่าเงินมึงน่ะกับครอบครัวมึงบ้านนี้โตโน่นเองก็สูนหลายว่าหมู่กินเหล้านำกันเป็นหยังก็คือบ่ซอยค่ะแต่ค่ากาแฟน่ะหมู่เองก็เลยบอกว่ากูสิจ่ายให้เองโตโน่นเองก็บ่โอเคค่ะพี่น้องคะทำส่งสิสูนอีกล่ะบ้านที่นี่พ่อหมู่ไปแล้วพี่ย่างเขามาพอดีค่ะก็เลยเห็นว่านุ่นน่ะบ่มีเงินสิกินฮอดกาแฟพี่น้องก็เลยไปจ่ายค่ากาแฟให้นุ่นอีกโตนุ่นเองก็บ่พอใจพี่น้องไปต่อว่ากับพีทอีกค่ะพี่น้องพีทเองก็ซูนให้นุ่นใส่กำปั้นอัดใส่กันอีกค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยกว่าสิจบเรื่องราวในเทื่อนี้ ในส่วนของวีก็เตรียมเอกสารกำลังสิหนีไปต่างประเทศค่ะตำรวจเองก็เขามาจับกลุ่มขอหาปลอมแปลงเอกสารบ่พอตัวผู้อื่นเอาเงินอีกค่ะบานี้โตวีเองก็จักเสียจังได๋ทำการต่อสู้ตำรวจโดยตำรวจหนึ่งในนั้นก็คือหมวดเติมนั่นล่ะค่ะแล่นจับกันได้บักโดนหนึ่งพี่น้องแต่สุดท้ายไอวีเองเราก็หนีออกไปได้แต่ตำรวจเองก็สามารถยึดหลักฐานไว้ได้ค่ะ หมวดเติมเองกลับมาฮอดห้องของสรัตค่ะพี่น้อง บาดที่นี้ลาวก็เลยถ่ายเอกสารหลักฐานไว้ทั้งหลายเนาะของวีนั่นละ พอแต่หมู่โทรมาค่ะพี่น้องคะ ลาวก็เลยส่งเอกสารน่ะไปให้หมู่เบิ่งซั้นเด้ โตสรัตเองก็เลยจ่อเบิ่ง เอ้า เป็นไอ้วีตั๋วนี่ ลาวก็เลยโทรไปบอกเมซั้นเด้ว่าวีน่ะหนีไปแล้ว เมเองก็ตกใจ ตายแล้ว มันหนีไปแล้ว กูว่าสิฟ้องมึงอยู่บักปอบมึงนี่ ในส่วนของวันวันค่ะ ก็มาบอกกับแม่เลย บอกว่าข้อยสิเพิกถอนเจ้านี่ออกจากเป็นผู้อนุบาลของวิน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างข้อยจัดการเรียบร้อยแล้ว ให้เจ้าย้ายออกจากเฮือนข้อยซะ เพราะจริงๆ แล้วเจ้าก็บ่เคยเลี้ยงดูปูเสื่อหมู่ข้อยมาเลย หมู่ข้อยนั่นน่ะก็เติบโตมานำกันสองคน ถ้าสมมุติว่าข้อยได้เป็นผู้อนุบาลแล้ว เจ้าก็ออกไปจากเฮือนนี่ซะ เดี๋ยวข้อยสิให้เจ้าก้อนหนึ่งแล้วเจ้าก็ไปซะ แม่วันวันก็เลยบอกว่า อันเจ้าเฮ็ดแบบนี้น่ะ เพื่อสิชดเชยความผิดของเจ้าแม่นบ่ แล้วตอนนี้น่ะ ข้อยมีคลิปอีหยังบางอย่างเด้ ก็เลยให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เป็นคลิปที่วันวันน่ะกำลังสิลำกันกับคนผู้หนึ่งค่ะ แล้วบอกว่า แล้ววินที่เป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าพวกสูมาพาไปหาปาน มันก็เลยให้เป็นแบบนี้ ที่วินเป็นแบบนี้ก็เพราะวันวันนั่นละ แล้วเรื่องราวก็ย้อนไปในงานปาร์ตี้ค่ะ ตอนนั้นน่ะวินวินเองก็มาฮับวันวันเด้ บอกว่าให้เมือเฮือน ซึ่งตัววันวันเองก็บ่ทันได้อยากกลับค่ะพี่น้อง ปาร์ตี้กำลังสิม่วน กำลังสิมึนยาอยู่พอดี ก็เลยบอกให้นั่งถ่าจักคราว ซึ่งก็แนะนำปานนี่ล่ะให้ฮู้จักกับวิน ให้ทั้งสองค่ะพ้อกัน แล้วเรื่องราวก็ได้ตัดจบในตอนนี้ล่ะพี่น้อง แล้วเรื่องราวสิเป็นจั่งใดต่อไป มีนกับพีชสิกลับมาฮักกันได้บ่ บ้านที่นี่ผู้ใดเองเป็นคนที่เฮ็ดให้วินเป็นแบบนี้อีหลี ไปพบพ้อกันในตอนหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า